วันนี้เรียนหน้ายี่สิบเอ็ดนะคะเรียนหน้ายี่สิบเอ็ดกันเนาะ ต่อเมื่อวานเลยเอ้ยไม่ใช่สิเมื่อวาน อ่ะยี่สิบเอ็ดนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคอ่ะเรียบร้อยอ่ะยี่สิบเอ็ดนะคะบอกอีกทีหนึ่งวันเรากำลังจะเราเราสอบนะคะเราจะสอบเฉพาะเรื่องเรื่องเดียวนะคะคือการเรียงสนใจตำแหน่งเออนะคะเรียงสับเปลี่ยนของ N สิบมีรองเท้าสิบคู่จะเรียงก็คือได้สิบแฟกประมาณนั้นจำได้ไหมคะประมาณนี้เนาะอ่ะเรียงสับเปลี่ยน นะคะเรียงสับเปลี่ยนเนาะมองไม่เห็นขอโทษหมึกนี่ก็ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้น เอ่อขออีกนิดนึงถ้าเรียงไม่หมดทำไงเรียงไม่หมดนะคะจำได้ไหมเรียงไม่หมด มีของมีรองเท้าสิบคู่แต่ว่าตู้โชว์มีแค่สี่ตู้โชว์มีแค่สี่ค่ะมีแค่สี่เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะทำยังไงอันนี้คือเรียงไม่หมดเนาะเรียงไม่หมด มีรองเท้าสิบคู่อ่ะมีรองเท้า n คู่นะคะแต่ว่ามีที่วางได้แค่ชั้นวางได้แค่ r เออนะคะพอจะจำสูตรได้ไหมถ้าเรียงหมดเลยคือ n fact ใช่ไหมคะจบไม่มีเงื่อนไข เนาะแต่นี่คือแบบนี้เริ่มมีเงื่อนไขแล้วว่าเรียงไม่หมดอ่ะทำไงใครจำสูตรนี้ได้บ้างพอจำได้ไหม ถ้าถ้าสูตร C อาจจะสูตร C ขอแอบกระซิบไม่ออกสอบนะคะ midterm นะแต่เดี๋ยวขยับไปไปภาคนี้เลยอ่ะเพราะนั้น C N R จำได้ไหมจัดหมู่มันเป็น part ของอะไรลูก N fact เออตัวบนมัน N fact เยอะๆเลขเยอะใช่ไหมคะ ต่อมาวันนี้ part ของการอะไร ลบกันใช่ไหมลบกันนะคะลบกันอ่ามีเลขอะไรกับเลขอะไรก็เอามาลบกันเลยตัวเยอะลบตัวน้อยเนาะ N ลบ R fact และสุดท้ายก็จะเป็นตัวน้อยตึ๊ดตึ๊ด R fact อันนั้นคือสูตร C คือการจัดหมู่เลือกมีสิบคนคุณเลือกมาเจ็ดคนไปช่วยขนของอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือเลือกใช่ไหมคะจัดหมู่แต่ว่าสำหรับสูตรเรียงเนี่ยมันมีความคล้ายๆแต่ว่าไม่เอาตรงนี้เออเอามาแค่ก้อนนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีรองเท้าสิบคู่แต่ว่ามีชั้นวางได้แค่ R แค่ R นะคะก็จะมาแค่นี้ N นี่เลขเยอะไว้บน N fact เนาะนะคะแล้วก็ตัวล่างมันมีแค่การลบกันตรงนี้ไม่เอานะคะตัวเยอะลบตัวน้อยสิบคู่ลบสี่คู่ชั้นวางอะไรเงี้ยนะคะ N ลบ R โทษโทษ นะคะ N ลบ R สูตรนี้อยู่ในหน้าไหนมีหน้านี้ให้ดูนะคะโทษทีโทษทีอ่ะ เล่าให้ฟังก่อนก็อยู่ในหน้านี้เลยค่ะลูก ที่เราไล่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 มาวันก่อนนะหน้า หน้าสิบหกที่เริ่มคำว่าเรียงสับเปลี่ยนนะคะหน้าสิบหกก็จะมีสูตรนี้อยู่สูตรเดียวนะคะซึ่งเขานำเสนอแบบนี้แต่เราจะอธิบายว่าอ่ะเรียงทั้งหมดก็คือ n fact เรียงไม่หมดก็จะเป็นสูตรนี้นะคะอ่ะ หน้าสิบหกแล้วขอโน้ตหน่อยอายุหน้าสิบหกจ้าหน้าสิบหกของชีตเนาะนะคะวันนี้มีไฟล์ชีตแล้วเดี๋ยวส่งไฟล์ชีตให้ถ้าใครจะแบบเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ เอ่ออ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำหน้ายี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะไล่เมื่อวานไล่ทำโจทย์หน้ายี่สิบไปสามข้อแล้วข้อแปดจำได้ไหมไม่รู้จำได้เปล่าหน้าแปดข้อแปด อาจจะออกข้อสอบค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ออกข้อสอบประมาณร้อยละเก้าสิบข้อแปดเมื่อวานนะคะที่ถามว่ามีหนังสือคณิตไทยสังคมได้ดูในออนไลน์ปะได้ดูไหมคะ อ่า มันมีการจับมัดรวมกันนะคะอ่าวันนี้เราเป็นหน้ายี่สิบเอ็ด เดี๋ยวไงเชิญให้ทีหน้ายี่สิบเอ็ดขึ้นโจทย์ว่าไงเอ่ย ขึ้นโจทย์ นี่มาเลย มีรูปภาพต่างกันสิบรูปเอ้ย n มาแล้วเลขตัวเลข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 โทษเลขตัวแรกมาแล้วคือเลขสิบเออมีรูปต่างกันสิบรูปนะคะมีรูปหรือมีภาพนะคะสิบ เอออันนี้ n มาแล้วแน่นอนน่าจะเป็น n แน่นอนอ่านต่ออ่านต่อเขาจะแขวนรูปเออ โดยเรียงเป็นแถวนะเห็นไหมเรียงเป็นแถวกี่รูปเอ่ย สี่รูปอ่านะคะจะแขวนนะคะ เรียง เรียง สี่รูปแค่สี่รูปเท่านั้นแล้วนะมีเลขอยู่สองมีเลขอยู่สองเลขในโจทย์ข้อนี้เออบอกว่าอะไรฉันจะต้องทำอะไรกับเลขสองเลขนี้จะเรียงได้กี่วิธีอ่าจบแล้วจะเรียง ได้นะคะกี่วิธีวิธีอ่าเพราะฉะนั้น เรียงแล้วมีเลขอยู่สองอันนะคะเรียงไม่หมดบอกเลยเรียงไม่หมดอุ้ยฉันมีรูปคอลเลคชันฉันได้สิบรูปฉันเรียงแค่สี่เองนะคะนี่สูตรนั้นมาแล้วนะคะใช้สูตรนั้นขึ้นได้เลยนะคะก็คืออะไรลูกอ่ะวิธีทำนะคะเด็กๆมีในห้องส่งนี้มีชีตอยู่แล้วก็มันจะทำไปกับครูทางบ้านก็ลองทำดูนะคะต่อจากเมื่อวานนะลูกนะอ่ะ เพราะฉะนั้น n เป็นสิบเลขเยอะนะคะส่วนส่วนใหญ่เลขเยอะจะเป็นจะเป็นตัว n นะคะอ่ะสิบแปดเพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ว่าอ่ะ สิบเลือกสี่ ไม่มีอะไรซับซ้อนข้อนี้ยังไม่ต้องมีการผูกกันมัดกันอะไรทั้งหลายนะคะเอาตรงๆเลยอ่ะสิบ สิบแปดค่ะ n สิบแปด ข้างล่างมันคือการเอามาลบกันเลขมีสองเลขไม่ต้องคิดอะไรมากสิบกับสี่ลบกันนะคะเอาตัวเยอะตั้งสิบลบสี่เอออ่ะเขียนไปนะในห้องส่งก็จะเขียนมาแล้วในห้องส่งเขียนมาได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ สิบลบสี่เนี่ยมันเป็นเลขอะไร สิบลบสี่หกใช่ไหมเป็นหกใช่ไหมคะสิบลบสี่เป็นหกนะคะหกแปดเนาะหกแปดโอเคใครที่ถ่ายรูปครูติดไว้นะคะสามารถส่งมาในอัลบั้มได้เลยครูจะได้เอารูปไปใช้งานได้ขอบคุณมากที่บอกก่อนแต่ว่าไม่ผมผมไม่ได้ถ่ายครูเองครับผมถ่ายกระดานเผื่อมันติดครูนะลูกนะบางทีเขาชอบถามว่า ทัศนีเธอประเมินเนี่ยมีรูปถ่ายสอนไหมหนูไม่ได้ถ่ายเลยค่ะตอนหนูสอนต้องขอโทษค่ะเพราะฉะนั้นส่งส่งมาได้นะลูกนะอ่าโอเคสิบลบสี่ได้หกนะคะหกเนาะนี้สิบแปด อ่ะคำถามก็คือ ครูเอหนูไม่เข้าใจว่าหนูจะไล่ไปถึงไหนจริงๆแล้วนะคะเราสามารถไล่ไปได้เลยตามนิยามมันก็คือนิยามตกเครื่องหมายตกใจเครื่องหมายตกใจคือ factorial ใช่ไหมก็ไล่ไปถึงหนึ่งเลยอ่ะสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็ได้แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมโหขี้เกียจเขียนเมื่อยมือปากกาก็เปลืองมือกันเพราะฉะนั้นทำไงเราก็ไล่ไปเลยเราก็ไล่ไปเลยนะคะห้าสี่สามแบบขี้เกียจเขียนละ ถ้าขา ได้ค่ะโปรเจคเตอร์ใช่ไหมคะเสียใช่ไหมคะจะซ่อมใช่ไหมคะ ก็เหมือนจะใช่ค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นค่าเมื่อกี้ก็เห็นเขาเขามาแจ้งค่ะแต่ว่ามันแต่ว่าครูไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนได้ค่ะขอบคุณค่ะโอเค ทำแบบนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เนื่องจากเนื่องจากเราเอออาจจะขี้เกียจเขียนเมื่อยมืออะไรก็ว่าไปนะคะครูก็เลยแนะนำว่าโอเค เจอหก fac ใช่ไหมเออเจอหก fac เราก็ค้างหก fac มันไว้เลยเออค้างหก fac มันไว้เลยนะคะทำแบบนี้ก็ได้อะค้างหก fac มันไว้เลยแล้วสิบเราถอยมาสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกพอแรกที่เขียนเขียนห้าสี่สามสองหนึ่งเมื่อยมือก็ค้าง fac มันไว้เมื่อข้างบนมีหก fac และข้างล่างมีหก fac มันก็ไปกันได้ทั้งก้อนเลยค่ะตัดไปเลยแต่เธอจะไปไหนก็ไปด้วยกันเลยอ่ะเราก็ทำงานเบาลงนะคะประสิทธิภาพในการทำงานเรา คูณแค่เนี้ยสี่ตัวเราได้คำตอบแล้วกับคูณต้องเยอะก็แล้วแต่นะคะมันทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลือกทางที่เราชอบที่เราต้องการทางให้เหมาะสมเนาะเหมือนกับ อะไรนะเราก็ต้องมีเครื่องมือแล้วในการตัดสินใจว่าเราจะเดินชีวิตต่อไปยังไงอ่ะโอเคสี่คูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณให้หน่อยนะคะเป็นเท่าไหร่ เก้าเก้าแปดเจ็ดสิบสองคูณเจ็ดเท่าไหร่นะลูกแอบฟัง ห้าพันสี่สิบขอบคุณมากจ้ะเราได้ห้าพันสี่สิบวิธีเนี่ยโอ้โหให้เอารูปสี่รูปเนี่ยจากสิบรูปมาเรียงเนี่ยนะต้องห้าพันวิธีโอ้โหเขียนกันเมื่อยมือวันนี้ก็ไม่จบนะคะห้าพันวิธีอ่ะประมาณนี้ข้อนี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรเยอะให้เลขมาสองเลขแทนสูตรจบแค่นั้นนะคะมันจะมีบางข้อที่เยอะซึ่งบอกเลยว่าออกข้อสอบแน่นอนเช่นข้อนี้ต้องติดกันหนังสือชนิดนี้ต้องติดกันอันนั้นอ่ะเหมือนเมื่อวานที่สอนไปนะคะยังยังไงเด็กๆลองย้อนคลิปดูถ้าไม่ดูก็มาถามครูก็ได้ครูเอสอนใหม่เออได้นะคะ เลขโดดเก้าตัวเออมีเลขโดดเก้าตัวก็คือหนึ่งถึงเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวพอดีนะคะจะสร้าง เลขนะคะจะเอาจะขอสร้างเลขห้าหลักเออเลขบวกห้าหลัก ไม่ซ้ำกันอ่ะลองดูนะคะทำไง ข้ออะไรนะ นี่ข้ออะไร ส่วนหนึ่งข้อสิบนี่ข้อสิบต่อมาแล้วข้อสิบเอ็ดค่ะลูก อ่ะมีเลขโดดเดี๋ยวครูต้องขยับกระดานนิดนึงนะคะขออภัยเด็กๆอันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะขยับกระดาน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเขียนโจทย์ก่อนนี่นะคะเลขโดด เก้าตัวนะคะก็คือก็คือหนึ่งถึงเก้าแหละนะคะ ได้แก่หนึ่งสองสามนี่ที่เขียนเขียนเขาก็จะมีสัญลักษณ์กันละเอาไว้อ่ะแต่ว่าจะสร้างค่ะสร้างนะคะจำนวน ที่มี ห้าหลัก ได้อ่ะไม่ซ้ำกันด้วยไม่ซ้ำกันด้วยวงเล็บไม่ซ้ำนะคะ ไม่ซ้ำกันรู้จักเลขซ้ำกันเปล่า ได้กี่วิธีอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะประมาณนี้ก่อน ขออนุญาตขยับปรื๊ด ขยับมาให้เพื่อนๆเห็นใช้แมนนวลนั่นแหละนะไม่มี dynamic อ่ะขยับกันเองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว แหมครูต้องขออภัย โอเค ถามหน่อย ถ้ามันมีเลขศูนย์สมมติมันมีเลขศูนย์ด้วยอันตรายนะค่อนข้างอันตรายถ้าสร้างเลขห้าหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะอย่างเงี้ยเลขห้าหลักไหมสองหมื่นเงี้ยเลขห้าหลักไหมโทษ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  อย่างนี้เลขห้าหลักไหมคะ ห้าหลักปะห้าหลัก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงี้ยห้าหลักไหมไม่อันนี้แค่กี่หลัก สี่หลักโอเคเราจะสร้างเลขห้าหลักบอกตัวเอง ถ้ามันมีเลขศูนย์อยู่ในหลักมันจะมีมันจะอันตรายตรงที่ตัวหน้าเป็นศูนย์ไม่ได้ถ้าเป็นตัวหน้าเป็นศูนย์ปุ๊บเกิดอะไรหนึ่งเก้าเก้ามันคือเลขนี้ใช่ปะมันคือเลขนี้ใช่ปะแต่มันมีศูนย์อยู่หน้า เพราะฉะนั้นมันจะอันตรายนิดนึงเพราะว่าถ้าเอาศูนย์ไว้ข้างหน้าเนี่ยมันจะไปเป็นเลขแค่สี่หลักไม่ใช่ห้าหลักเพราะฉะนั้นเขาเขาตัดมันทิ้งโจทย์ไม่มีเราก็สบายใจอ่ะสบายใจหนึ่งข้อ ข้อต่อมาก็คืออ่ะ เลขห้าหลักไม่ซ้ำกันครูสร้างแบบนี้ได้ไหมเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ได้ปะ ถ้าครูจะสร้างเลขนี้กับโจทย์ข้อนี้เด็กๆว่าครูทำผิดปะ ทำผิดไหมห้าหลักถามก่อนห้าหลักไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหลักไหมคะ ห้าหลักเอาครูไม่ผิดหนึ่งข้อแล้วต่อมา ไม่ซ้ำกันครูผิดปะ ผิดแน่นอนทุกคนว่าครูผิดเนี่ยทำไมว่าครูอ่ะผิดแน่นอนเพราะว่าครูมีเลขซ้ำกันแต่ว่าเลขเนี้ย แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วห้ามใช้อีก ตัวไหนแคตตาล็อกเริ่มมาใช้แล้วห้ามใช้อีกนะคะอ่ะโอเค จริงๆแล้ว โจทย์ข้อเนี้ยไม่ได้มีอะไรมากโจทย์ต้องการแค่นี้ค่ะ P เก้าเลือกห้าแค่นั้นเองนะคะมีเก้าตัวเหมือนมีรองเท้าเก้าคู่เหมือนมีลูกเก้าลูกเลือกมาห้าอันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วแน่นอนถ้าซ้ำกันอ่ะมันมันจะไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นแบบว่า สมมติมีห้าตำแหน่ง หลักแรกเลือกได้เก้า ก็ฉันมีเขาจะล็อกต้องหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าฉันจะเลือกอะไรฉันก็เลือกเก้าวิธี ตัวที่สอง ถ้าเขาบอกว่าซ้ำกันได้นะคะอ่ะฉันก็เลือกอีกเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าคือฉันก็มีสิทธิ์จะเลือกอะไรก็ได้ในแคตตาล็อกของฉันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบเก้าวิธีเก้าคูณเก้าคูณเก้ามันเยอะ ถ้าใครว่างๆกดเครื่องเลขครูหน่อยเก้าคูณกันห้าตัวได้เท่าไหร่อ่ะเราดูตรงนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะมันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันซ้ำกันได้มันสามารถสร้างแบบเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นี้ได้อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะมันสร้างแบบนี้ได้ อะไรเงี้ยนะคะเลขเลขเยอะถ้าใครกดเครื่องเลขกดแล้วบอกครูหน่อยเดี๋ยวบอกครูหน่อยว่าคุณได้เท่าไหร่แต่ว่าเราจะทำอันนี้จริงๆโจทย์ต้องการถามแค่นี้แหละ แต่ว่าแกล้งถามแล้วไงต้องใช้ภาษาไทยใส่ให้เราแบบงงทำอะไรชีวิตอะไรเนี่ยนะคะที่ไม่ค่ะเราทำแค่ P เก้าเลือกห้านั่นเองเก้าเก้าเลี้ยงห้านะทำให้ครูหน่อย P เก้าเป็นตัว N มีห้าเป็นตัว R อ่ะแทนสูตรเลยค่ะแทนสูตรเลย แทนสูตรเลยนะคะ เนี่ย มีเก้าเนี่ยเป็นตัว n นะคะแล้วมีห้าหลังสร้างเป็นตัว i แค่นั้นก็จบแล้วนะคะต้องการแค่นี้แต่ว่าต้องเขียนคำบรรยายว่าเออจะได้ไม่หลุดเผื่อแบบผู้รู้คณิตศาสตร์มาเออฉันไม่หลุดนะฉันโจทย์แบบนี้ถูกแต่จริงๆต้องการแค่นี้เด็กก็จะต้องนั่งตีความนิดนึงทำอะไรอ๋อทำแบบนี้นั่นเองอ่ะเก้า fac ค่ะลูกเก้า fac ข้างล่างเป็นอะไรคะลูก ข้างล่างเป็นอะไร เก้ากับห้าเฉยๆเออเก้าลบห้าแล้วก็ factorial โอเคนะคะอันนี้นี่นิดนึง แล้วจบแค่ตอนนี้อ่ะเก้าลบห้าเป็นเท่าไหร่ เหลือสี่ fac ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะถอยเก้าไปแค่อ่ะเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ที่เขียนแล้วแค่นี้ก็เขียนเยอะแล้วเนาะของตัวเองแค่นี้หนูก็เขียนไปเยอะแล้วค่ะ สี่ fac นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้สี่ fac ตัดสี่ fac ล่างอ่ะ สี่ fac ตัดสี่ fac ล่างสี่ตกใจบนสี่ตกใจล่างปุ๊บไปหมดเลยตกใจหายหมดทำงานห้าตัวเก้าคูณแปดคูณเจ็ด เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าได้เท่าไหร่จ้ะลูก เอาบอกเลขตรงๆมาเลยห้าห้าอะไรนะ หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์อย่างเงี้ยเหรอลูกโอเควิธีอ๋อแค่หมื่นวิธีหมื่นห้าวิธีดูนี่หน่อยใครกดละเก้ายกกำลังห้าเก้าคูณเก้าคูณเยอะกว่าแน่นอนเห็นชัดๆเพราะเนี่ยเก้าคูณแปดมันน้อยละอันนี้เก้าคูณเก้าเยอะเก้าโอ้โหเยอะเยอะ ห้าหมื่นกว่าวิธีโอ้โหอ่ะประมาณประมาณห้าหมื่นนะคะห้าหมื่นโอ้เยอะๆเลยเยอะๆเพราะฉะนั้น การสร้างเลขซ้ำเนี่ย มันเยอะกว่าแต่เลขการสร้างเลขไม่ซ้ำเนี่ยก็คือเลขแบบนี้ฉันไม่เอาอันนี้ฉันไม่ตัดทิ้งแต่ทิ้งมันก็เลยทำให้มันเหลือแค่หมื่นหมื่นตัวแทนที่เหลือห้าหมื่นตัวนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้เล่านอกเรื่อง concept ประมาณแค่นี้ก็การแค่นี้เออแต่เขียนยาวไปนิดนึงนะคะดูเลขดิดูเลขค่ะมีเก้ากับมีห้าก็คืออันนี้จบนะคะอ่ะไปข้ออะไรต่อสิบสอง ชายมีผู้ชายเจ็ดคนมาทำอะไรมาดูซิ มาตั้งแถวเป็นแถวตรงโอ้โหจบยาวมากข้อนี้ไม่มีเลขอะไรเลยมีเลขอะไรเลขเดียว เลขเจ็ดเลขเดียวเจ็ด fac จบ จบแล้วไม่มีอะไรนะคะข้อนี้ไม่ได้เชื่อซับซ้อนอ๋อก็อาจจะสลับยากง่ายไปบ้าง เจ็ด fac เจ็ด fac ลูกเจ็ด fac แบบเจ็ด fac นะคะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะข้อสิบสอง สิบสองบอกว่านำผู้ชายนะคะเจ็ดคนนะคะมา จัดแถวเรียงเป็นเส้นตรงเนาะเรียงเป็นแถวอ่ะเรียงเป็นแถวได้กี่วิธี โอ้อันนี้ง่ายมากเลยรอบอตอบเลยนะคะ แบตหมด อุ้ยทำไมอยู่ที่แบตหมดอีกแล้ว ขออภัยก็คือจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยเอาโทษชอช้างนะคะแล้วเป็นชายนะชายเจ็ดคน แล้วก็มีเลขอยู่ตัวเดียวในโจทย์ข้อนี้นะคะ แปลว่าเรียงหมดเลยเรียงหมดเลยนะคะก็ตอบเจ็ด factorial ลูกเจ็ด fac เจ็ดตกใจเจ็ดตกใจ อ่ะเจ็ดเครื่องหมายตกใจนะคะ อ่ะก็ได้เจ็ดวิธีนั่นเองเจ็ด fac นะคะวิธีได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เจ็ด fac มันไม่เท่าไหร่ใครกดเพลงเล็กคุณจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ลูกขามันมีเหมือนว่าเรามีเจ็ดตำแหน่งใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตำแหน่งค่ะตำแหน่งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเช่นขออนุญาตนะอย่าว่าครูอ่ะเจ็ดคนออกมาผู้ชายเจ็ดคนออกมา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 เออออกมาหน่อยออกมาหน่อย แหมอยู่เฉยๆทำไมใช่ไหมออกมาเจ็ดคนขอเจ็ดคน เจ็ดคนถึงไหมถึงไหม หนึ่งสองสามไม่ถึงว่าเอาไปนั่งไปนั่งไม่พอแล้วขอเป็นผู้หญิงดีกว่าเจ็ดคนเจ็ดคนผู้หญิงเจ็ดคน มาถึงเจ็ดคนออกมาขอตัวแทนหน่อยใคร อ่ะ อ่ะสามคนนี้ออกมาเออสองคนนี้ออกมาห้าคนแล้วหกเจ็ดคนแรกเออเจ็ดคนมายืนหน่อยนิดนึงให้ไล่ฟังมาดูเร็วเร็วเร็ว เออมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมห้องไม่มีอะไรมากยืนเฉยๆจะลูกเจ็ดคนเออสามนะนะสี่ห้า อ่ะครบไหม มายืนเข้ากล้องเลยเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆก่อนทางบ้านเออโอเคเจ็ดคนเจ็ดคนไหม ครบนะอุตกกล้องบอกเข้ามาที่เข้ามาที่เจ็ดคนยัง ไม่ต้องก็ได้หกคนก็ได้ดู concept แค่นี้นะคะหกหกคนเนี่ยมันมีหกตำแหน่งใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งแรกอ่ะสมมติทุกคนออกมาก่อนออกมาก่อนมายืนตั้งแถวตรงนี้เออเราดิตำแหน่งแรกครูอาจจะให้ ชื่ออะไร เราชื่อเล่นชื่ออะไรลูกชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
เมย์ค่ะ
อะไรนะ
เมย์ค่ะ
เมย์อ่ะครูอาจจะให้เมย์อยู่หน้าอ่ะเมย์อยู่หน้านี่เป็นตำแหน่งแรกนะต่อมาครูก็จะเหลือตัวเลือกแค่ห้าคนถูกไหมคะ อ่ะดูนะ ดูนะ เมย์เอาแบบนี้ให้ครูหน่อยนางกระดาน สมมุติว่าครูเปลี่ยนโจทย์กระดานนี้โทษทีนะคะจะแบบนิดนึงอ่ะครูมีหกคนอันนี้หกคนเขาบอกว่านี่เจ็ดคนใช่ไหมนำมาเรียงอ่ะครูได้กี่วิธีวิธีใช่ปะครูก็จะมีหกตำแหน่งเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออหกคนเนี้ยของครูใช่ไหมตำแหน่งแรกครูมีตัวเลือกต้องหกคนอุ้ยครูชอบสวยๆนั่นเลยค่ะชอบเมย์ให้ครูครูก็เริ่มได้เมย์ครูก็เหลือแค่ห้าคนถูกป่ะเมย์ยืนแล้วเมย์ยืนประจำตำแหน่งลูก อ่าเมย์ยืนตำแหน่งเลขหนึ่งเลยวางไว้ต่อมา ครูได้หกครูเลือกหกได้ไหมหกคนใช่ไหมครูเลือกได้หกต่อมาตรงนี้ครูเหลือกี่คนแล้ว ครูก็เหลือตัวเลือกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าคนถูกปะครูเหลือห้าคนเริ่มเหมือน fac ยางหกให้มันเริ่มน้อยลง factorial คืออะไรคะ factorial คือการคูณไปถึงข้างหลังใช่ปะหกห้าสี่สามสองหนึ่งใช่ปะก็เหมือนกับที่ครูตำแหน่งแรกครูเลือกใครก็ได้ในหกคนนี้อ่ะครูมีหกวิธีในการเลือกพอครูเลือกเมย์ปุ๊บครูจะเหลือตัวเลือกแค่ห้าคนเอออ่ะครูอาจจะเลือกนี่ชื่ออะไรลูก น้องตาลครูเลือกน้องตาลมาอยู่น้องน้องตาลมาอยู่นี่ลูกน้องตาลมาอยู่นี้อ่ะครูเลือกตาลอ่ะโอเคตาลเพราะฉะนั้นตาลอยู่ตำแหน่งนี้แล้วตำแหน่งต่อมาครูก็จะเหลือแค่สี่คนนี่สี่คนแค่ล็อกของครูถูกปะมันก็จะเริ่มเหลือน้อยลงอ่ะเอามาเลยคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะลูกเพลงใช่ไหมเพลงคนนี้ใช่ไหมโอ้เพลงเยี่ยมมากจากนั้นครูก็จะเหลือน้อยลงสามคนสองคนหนึ่งคนนึกออกปะพอเลือกมาแล้วถูกปะอ่ะก็คือ concept ประมาณนี้ขอบคุณมากทุกคนจ้า น่ารักมากเลยบอกว่ามาอย่างงงๆแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะคือเห็นภาพมากขึ้นว่าพอเรามีตัวเลือกเยอะใช่ปะเราเลือกมาตัวเลือกเราก็จะเหลือน้อยลงเพราะเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้วนะคะอ่ะ อะไรนะเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่า เมย์ทำอะไรเพื่อนแซวเมย์เหรอโอเค เพราะฉะนั้นข้อสิบสองตอบเจ็ด fac นะคะเจ็ด fac ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ หกร้อยเท่าไหร่ปะหกร้อยใช่ไหมเจ็ด fac ได้เท่าไหร่ ห้าพันสี่สิบขอโทษจ้ะห้าพันสี่สิบนะคะเจ็ด fac ได้เท่านี้ อันนี้เยอะไปหน่อย โมมากไปหน่อยอ่าโอเคมาที่ข้อสิบสามข้อสิบสาม เขาว่าไงอ่ะรถยนต์หกคัน เข้าจอดในที่จอดซึ่งจอดได้หกคันพอดีจะมีวิธีเข้าจอดทั้งหมดกี่วิธีอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะหกเลือกหกก็คือก็คือหก fac ปกตินะนะ ใช่ไหม ก็คือหก fac ปกตินะคะ หก fac ก็คือเอาหกมาเรียงอะค่ะมาเรียงได้เลยนะข้อสิบสามนะคะรถยนต์ หกคันนะคะหกคันก็นะคะหกคันนะคะ จอดเข้าจอด เข้าจอดนะคะในที่ อ่าที่จอดเนาะที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ให้พอดีค่ะพอดีนะคะก็คือเรามาตอบหกแปดได้เลยนะคะหกแปดวิธี อาจจะหมายเลขหนึ่งมาจอดตรงตำแหน่งที่สามอะไรเงี้ยที่เหลือก็ไล่จอดไล่จอดก็เป็นหกห้าสี่สามสองหนึ่งเนาะ ห้าสี่สามสองหนึ่งยังไม่มีเงื่อนไขอะไรเยอะนะคะข้อนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นผ่านไปก่อนได้เท่าไหร่นะลูกวันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวใครคิดเลขให้คุณแล้วหกแปด หนึ่งพันเท่าไหร่ปะ อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบวิธีขอบคุณจ้า นะคะจะเป็นเลขเดียวไม่เยอะอ่าวันนี้ยังไม่มีอะไรเยอะอ่ะนี่นี่เริ่มเยอะแล้วข้อสิบสี่นี่แหละ ข้อสอบมาสองวันข้อนี้ดอกใจไว้แปะแปะหรอประมาณนี้นะคะอ่า พูดอย่างนี้ได้ออกสื่อมันไม่ดีอ่ะ หนังสือสิบเล่มอ่าเมื่อวานเด็กๆทางบ้านได้เรียนแล้วเนาะที่เป็นแบบว่า อะไรนะเอาภาษาไทยมาผูกกันเป็นก้อนใช่ไหมคะ แล้วก็ แล้วแต่แล้วแต่ว่าโจทย์มันจะว่าไงอ่ะเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆในห้องส่งก็จะได้เรียนบ้าง อ่ะนะคะ ดูข้อนี้ก่อนอ่านโจทย์แล้วก็ลองทำใจก่อนโอ้ยฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยทำใจทำใจ สิบสี่ นะคะหนังสือสิบเล่ม หนังสือสิบเล่มอ่ารู้แล้วมี N เป็นสิบ มี N เป็นสิบรู้แค่นี้ก่อน แต่สิบเล่มนั้นนะศิลปะไปแล้วสี่เออศิลปะไปแล้วสี่ ศิลปะสี่มีอะไรอีกอ่ะภาษาอังกฤษสามโอเค อ่ะอิงสาม แล้วไทยอีกสามนะคะ เขาพอดีหกเออสิบเล่ม ก็เอามาเรียงกันเอามาเรียงเอามาเรียงกัน นำมาเรียง ถ้าเป็นโจทย์เมื่อวานที่เพื่อนๆในห้องส่งเจอเขาจะเจอข้อ แปดจุดหนึ่ง เออเรียงทั้งหมด ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย มันจะได้ สิบแฟก เพราะว่ามันมีสิบเล่มใช่ไหมคะอันนี้คือไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขนะคะอ่าหัวใจก็บอกว่าไม่มีเงื่อนไขก็คือสิบแฟกเลย มองเห็นเนาะแต่ปรากฏว่า พอเพื่อนเมื่อวานเจอ แปดจุดสอง มีการเอาภาษาไทยต้องอยู่ติดกันมันจะเหมือนข้อของเราแล้วเออข้อของเราวันนี้นะคะเขาขึ้นแบบนี้เลยเราก็จะตกใจนิดนึง เขาบอกว่าเอามาเรียงให้หมดเลยนะแต่ขอว่าวิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันเสมอโอ้ยแปลว่า ศิลปะก็จะต้องอยู่ในก้อนของเขาไม่มีศิลปะไทยแล้วโผล่มาศิลปะสุดท้ายไม่มีนะคะไทยอยู่ของเขาคณิตอยู่ของเขาเพราะฉะนั้นข้อสิบสี่ของเราเนี่ยจะเหมือนข้อ แปดจุดสาม ของเพื่อนเมื่อวานเปียบเลย วิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ได้เอ่อตามทำคิดตามเมื่อวานออนไลน์ก็จะสามารถทำข้อทำข้อนี้ได้ก็คือนะคะอ่ะ นะคะแนวคิด อ่าแนวคิดของเราก็คืออ่ะเรามองค่ะมีกี่วิชา เขาบอกวิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันใช่ไหมมีกี่วิชาล่ะ เออมีสามวิชามี กี่ วิชาแล้วก็คำถามอะไรคือวิชาละกี่เล่มอันนี้คือคำถามที่เราจะเอาไปทำหาคำตอบนะคะ ก้อนใหญ่กว่ามีกี่วิชาอ๋อมีสามวิชาสามแฟกมาเลย เพราะไปไหนเดี๋ยวไปเป็นก้อนเช่น เช่นนี้ค่ะเช่นก้อนไทยบอกว่าภาษาไทยของมาก่อนเออ แล้วก็อาจจะเป็นไม่ใช่คณิตไม่มีคณิตไม่มีใช่ไหมศิลปะ ศิลปะค่อยมาแล้วอังกฤษค่อยมาหรือบางทีว่าไทยมาก่อนก็ได้แต่ว่าอิงมาก่อนนะแล้วศิลปะค่อยมาสลับกันแบบนี้มันเป็นแบบนี้นึกออกไหมคะ มามามองเป็นก้อนก่อนนะคะแล้วค่อยศิลปะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกสามแฝกคือก้อนคือวิชาต่อมาคำถามต่อมาว่า ไอในในก้อนของมันเนี่ยมันก็ยังสามารถสลับกันเองได้เช่นภาษาไทยมีสามเล่มใช่ไหมอาจจะเป็นไทยมหนึ่งไทยมสองไทยมสามใช่ไหมคะ ก๊อปปี้ก๊อปปี้วางชอบครูชอบอ่ะก๊อปปี้ระวางนะคะ สมมุติว่าเป็นโครงสร้างเดียวกันเลยคือไทยศิลปะแล้วก็อิงเออโครงสร้างเหมือนกันแต่ปรากฏว่า อันนี้ฉันขอสองขออยู่เบอร์หนึ่งเขาสลับกันเลขหนึ่งออกมามันมีการคลุกฝุ่นภายในกันเองเอออันนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวต่อต่อไปสามอันจะเป็นการสลับของแต่ละวิชากี่เล่มคำถามคือกี่เล่มล่ะไทยมีกี่เล่มลูก ไทยมีสามเล่มก็สามแฝกเอออังกฤษมีสามเล่มก็สามแฝกนะคะและศิลปะมีสี่เล่มก็ สี่แฝก จบเท่านี้คิดเลขได้คำตอบนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นมองนี่ค่ะมองว่ามองเป็นก้อนใหญ่ก่อนเพราะว่ามันจะต้องติดกันเนาะอันนี้คือวิชาเดียวกันนะคะ ต้องอยู่ติดกันอันนี้ดอกจันแปดดอกเลย แปดดอกเลยเยอะมากเพราะว่า แน่นอนจะต้องมีการออก midterm นะคะเพื่อให้เด็กๆฝึกคิดเออนะคะ ออกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก็ ก็นะคะ ใช้ concept นี้กี่วิชาผูกติดกันไว้เลย ไปเป็นเป็นก้อนอีกสามก้อน แต่ละก้อนทุกผลภายในเท่าไหร่นะคะอ่ะมาคิดเลขกันนะคะ คิดเลข สามสองหนึ่งอ่ะถ้าไม่อยากเขียนหนึ่งก็ช่างมันนะคะ อันนี้ก็สามคูณสองคูณหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็สามคูณสองคูณหนึ่ง อันนี้ก็สี่สามสองหนึ่งนะคะอ่ะคิดเลขหน่อยใครช่วยครูทำทำงานเออทำมาหากินกดเครื่องคิดเลขกันนะคะ อาจจะเยอะนิดนึงเยอะนิดนึงแล้วหมดเวลายัง เห็นเพื่อนห้องอื่นเดินเผื่อเราหิวข้าวไหมหิวข้าวไหมเรายังไม่ได้กินข้าวเหลือข้าวหนึ่งใช่ไหม อุ้ยสี่นาทีหมดแล้วคงหมดได้แค่ข้อนี้นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ได้รับไปคือ เรียงปกติ factorial ไปเลย ถ้าเริ่มมีสองเลข ก็จะเป็นเรียงไม่หมดนะคะ มีการหารส่วนอันเนี้ย เอาไว้ในหัวใจของเรา เพราะว่ามันน่าจะต้องเจอแน่นอนนะคะ คือ คือเป็นวิชาอะไรติดกันวิชาไหนติดกันวิชาไหนกันมองกันเป็นก้อนนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ห้าจะหนึ่งแปดสี่แค่นี้เนาะ ห้าพันใช่ไหมขอบคุณมากเลยอ่ะก็ได้มาห้าพันวิธีห้าพันวิธีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน้อยกว่าสิบ fact แน่นอน ถ้าสมมุติว่าเอาสิบ fact คือไม่มีเงื่อนไขนะ ไม่มีเงื่อนไขนะมาเรียงนะ อันนี้ประมาณสามล้านเมื่อวานเพื่อนคิดแล้วสามล้านโอ้โห ไม่มีเงื่อนไขอยากจะวางศิลปะหนึ่งไทยหนึ่งคณิตเออไม่ใช่มีคณิตอิงหนึ่งเอามาศิลปะหกอย่างนี้คือไม่มีเงื่อนไขสิบล้านได้สามล้านวิธีเยอะมาก พอถูกกรองแล้วว่าต้องไปเป็นกลุ่มมันจะเริ่มน้อยลง วิธีจะเริ่มน้อยลงนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจากใครจะถ่ายรูปถ่ายรูปหรือว่าไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะทางบ้าน ครูแอบดูหน้าจอหน่อยเออ มีคนเข้าร่วมด้วย อ่าพันธสอนนิชการสิบเจ็ดปิยพร มาอะไรเนี่ยเออเยอะเลยแอบดู ธนะอ่าพี่เพน โอเค อ่าโอเคจ้ะไปแล้วเจอกันทางบ้านสวัสดีค่ะ ทางเราสวัสดีค่ะลูกไปเรียนลูกไปเรียนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะค่ะ อะไรได้ลูกเซ็นเซ็นจ้ะ